สวัสดีครับผมพบกับรายการปาซ่าเกมเมอร์ทีวีตอนนี้มันก็อยู่เกม Minecraft นะครับผม กับตอนกลางคืนนะฮะ ความเดิมจากตอนที่แล้วคือเราได้สร้างบ้าน skeleton ก็อยู่นอกบ้านเรานะฮะ ขนาดใสขนาดนี้มันยังมองไม่เห็นเราเลยฮัลโหล ฮ่าฮ่า นี่แหละเนาะความโง่ของมันนะฮะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม ผมรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดี เพราะมันเงียบจัด มันว่างจัดนะฮะ ผมรู้แล้ว โอเค เราก็ขุดหาถ้ำดีกว่านะ โอเค แล้วก็ขุดหาถ้ำนะ โอเคครับผม เราขุดหาถ้ำกันดีกว่านะครับผม เอฟ สาม ขึ้นมา เปิดเพื่อดู Y โอ้โอ นะครับผม อันนี้เราอยู่กันที่ Y หกสิบเอ็ด นะ โอเค เราจะถ่านเราก็ต้องขุดถ่านไปนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าบ้านจนมากนะ จึ๊บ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 เอ้ยไม่ใช่หกหกอะไรหรอก โอ้ย ครับผม เรามาขุดถ่านกันให้หมดเลยดีกว่า บ้านเราจนถ่านนะฮะ จนถ่านกับจนไม้นี่แหละ คือปัญหา จึ๊บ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 อุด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  อุดอุด อุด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  เฮ้ย ตึกตึก ตึกโอเคอุด วาย ห้าสิบสี่ โอเค นะครับผม ทุกวันนี้มันก็ น่าเบื่อนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะฮะ เช้าหรือยังเอ่ย โอเค เช้าแล้ว เช้านี้เราควรทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปึ๊บ ขับอีกแอคเพิ่มมาก่อนนะฮะ หนึ่งอันนะ เออ ไม้อีกอันโอเค มีพอดี จึ๊บ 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 โอเคนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ไปอะไรล่ะ เออ นั่นดิ ไปอะไรล่ะ ไปตัดไม้ เออ ใช่ โอเคนะฮะ เออ วิ่ง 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 โอ้ย แม่งมีแต่ต้นใหญ่ คืออะไรอ่ะ โอ้ย ตึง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  นะผม วันนี้ไม่มี live stream ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ ฝนตกครับผม นะฮะ เน็ตผมไม่ดีนะครับผม นะ ฝนตกทำให้เน็ตผมไม่ดี ผมก็เลยไม่ได้ live stream นะฮะ โอเค จงรู้กันไว้นะตรงนี้นะ ว่าแต่เราขุดไม้เข่ามาทำไม ไม่เป็นไรหรอก อุ๊บ กระตุกเล็กแล้ว กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางฮะ ครับผม คลิปนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำมาทำอะไรนะฮะ ยังไม่รู้คอนเทนต์เลยนะ <laughs> โอเคนะฮะ อึบ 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 ปาดตัวสุดท้ายนะฮะ โอเค แล้วเราเอาไปทำอะไรกันต่อดีล่ะ ใช่ ขุดทราย ขุดทรายทำกระจก ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณสิบ สิบเท่าไหร่วะ สี่ หก แปด แปด สิบสอง สิบสี่ สิบหก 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 สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบอันนะฮะ เราจะทำเป็นกระจกแผ่นเล็ก แผ่นเล็กมันได้ มันได้เท่าไหร่วะ แผ่นเล็กได้สิบหกนะ งั้นเราก็ต้องขุดไป เฮ้ย ฝนตก สิบห้า อันหนึ่งก้อน โอเค สิบหกพอดี ฝนตกด้วยแหละ อีอี อุ้ย อุ้ย ฟ้าร้อง อุ้ย โอเคนะ วันนี้เราก็จะมาทำบ้านให้มันเสร็จไปเลยแล้วกันนะ โอเค อ๋อโอเราตัดปะ เราขุดมาทำอะไรเยอะแยะวะ Creeper อ้าว Creeper ระเบิดเจอถ้ำ เวลิกูด แล้วเป็นถ้ำที่เราเคยมาสำรวจกันแล้วด้วยนะฮะ ฝนตกแบบนี้น่ากลัวนะครับผม ถ้าสายฟ้ามันผ่าแบบมันบังเอิญผ่าไปโดน creeper เนี่ย มันจะกลายเป็น creeper enchant แล้วระเบิดโคตรมหาโคตรโคตรพ่อโคตรแม่แรง นะ มันจะกลายเป็น creeper shark นะ โอ้ ฝน เมื่อไรจะหยุดตก ถ้าฝนเมื่อไรจะหยุดตก อุ้ยเชี่ย อ๋อ ตอนกลางคืนแล้วเหรอ โอ้ย ไม่นะ อึ๊บ โอ้ ฟ้าร้องโคมๆเลย โอ้ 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 จีสัสค่าย แงบปั๊บ โอ้ย ฟ้าผ่า โอ้ย เราควรทำอะไรดี เราขอกระจกเก็บไว้แล้วกันนะ โอเค โอเคครับผม เราก็เห็นข้าวโตแล้วนะคะ เราก็มาขุดข้าวที่มันโตนะครับผม อันนี้เป็นฟาร์มขนาดย่อมของพวกเรานะฮะ เรามีหวีดทั้งหมดสามอัน เราเก็บไว้ก่อนนะ ใช่ บ้านเรายังสร้างไม่เสร็จ มา ว่า ครับ จึ๊บ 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 สาม จึ๊บ แบ่ง จึ๊บ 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 เอามาแปดก่อนนะ เอามาเก้าเออ ฝนตกตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอัน เจ็ดอัน พับเพิ่มอีกสาม โอ้ย ไม้รัวๆ เพื่ออะไร นั่นสิ ปึ๊บ เก้า ปึ๊บ แบ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ยืด วิ่ง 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 วิ่งไป ไป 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 แงะ เกินสอง very good นะผมก็ เออ เรารีโนเวทบ้าน เราประมาณนี้พอก่อนละกันนะ นะฮะ เรารีโนเวทบ้านตรงประมาณนี้พอก่อน โอ้โห creeper ก็ระเบิดได้ระเบิดดีเนาะ นะครับผม creeper แม่งระเบิดได้ระเบิดดีระเบิดดี แล้วเราก็ต้องเอาดินมาถม ไม่งั้นเดี๋ยวผมร่วงแน่ <laughs> ยิงซึมซามอยู่ ครับผมเราก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ก็ วันนี้เราไม่รู้ว่าจะมาหาคอนเทนต์อะไรนะฮะ นั่นสิ เราเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมาหาคอนเทนต์อะไรนะฮะ เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาทำอะไร ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมว่าชอบคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าจากวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ เจอกันนะครับผม เมื่อครบหนึ่งร้อยซับ แจกการีน่าเชล เก้าสิบบาท สองใบ